เรามาเปิด vlog กันที่ไหนคะ
พระธาตุเชิงชุม
จังหวัด
วรวิหารค่ะ
จังหวัด
สกลนคร
สกลนครนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าด้านหน้าไหมคะ
สวยจ้า
สวยงาม พระธาตุเชิงชุมเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสกลนครมาแต่โบราณ ยอดฉัตรเหนือองค์พระธาตุทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ภายในมีรอยพระพุทธบาท 4 พระองค์ อุโบสถมีลักษณะเป็นสิมแบบโถง โครงสร้างเป็นไม้ก่ออิฐถือปูน หลังคาเป็นกระเบื้องไม้แบบ ภายในมีจิตรกรรมเป็นภาพเถาไม้เลื้อยเป็นแนวรอบอาคาร หน้าบันมีจิตรกรรมฝาผนัง เป็นรูปเทพบุตรและเทพธิดา ที่เราเห็นอยู่นี้คือพระวิหาร ภายในพระวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสน เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครค่ะ เชื่อกันว่าหลวงพ่อพระองค์แสน ให้พรในด้านโชคลาภให้มีเงินทองนับหมื่นนับแสน มีความมั่งมีสีสุขในชีวิต มีคำนมัสการหลวงพ่อพระองค์แสนด้วยนะคะ ท่องนะโมสามจบก่อนค่ะ พุทธังนะมามิธัมมังนะมามิ สังฆังนะมามิ สุวรรณสัตตสหัสสะปฏิมากลังศิรสานะมามิ สาธุ พาคุณยายวนรอบพระธาตุเชิงชุมนะคะ นี่นี่นี่พระธาตุเชิงชุมค่ะ
เชิงชุมค่ะ นี่สบายมาก
เวียนเทียนรอบพระธาตุเชิงชุมนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
แผ่นเพชรนะครับอีกหนึ่งแผ่น100 บาทนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณประวิตรแซ่เตียวนะครับพร้อมครอบครัวจากบางกรวยนนทบุรีมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ
ทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์กันค่ะ
อนุโมทนาบุญกับท่านพันจักร ครอบครัวโสมทัศน์นะครับมีโอกาสมาทำบุญไว้ด้วย วันนี้พร้อมลูกหลานทุกคนมาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าบุญเจ้ากุศลเจ้าศรัทธานะครับก่อร่างสร้างศาลาวัดวาอารามโบสถ์วิหารเอาบุญใหญ่กลับบ้านนะสำหรับครอบครัวโสมทัศน์วันนี้มาร่วมเป็นเจ้าภาพบูชากระเบื้องหลังคาไว้หนึ่งแผ่น100 บาทสา
สาธ
ธุ
ุ
ขอให้มีความสุขมีความเจริญเด้ออายุวัณโณสุขังพลังโชคดีมีชัย เดินทางขอให้ปลอดภัย ขอให้มีชัยชนะ ตลอดเส้นทางของการเดินทางและเส้นทางของการดำเนินชีวิตด้วยเทอญสา
สาธุ
ธุนะครับที่ขอบคุณเลย
สวยอะสวยดังดีค่ะ
พระธาตุเชิงชุมจึงเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ดังคำกล่าวที่ว่าจะมีครั้งไหนที่ได้อานิสงส์มากไปกว่าการได้มาบูชาพระธาตุที่สร้างครอบรอยพระบาทแห่งพระพุทธเจ้าถึง 4 พระองค์ เชื่อกันว่าอานิสงส์ในการนมัสการพระธาตุเชิงชุมจะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ตนเองและครอบครัว ให้มีความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปราศจากอันตราย ชาวสกลนครนั้นเชื่อว่าการมาสักการะพระธาตุเชิงชุมจะช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง อีกทั้งยังขอพรให้มีโชคลาภได้เงินหมื่นเงินแสนด้วยค่ะ การเดินทางมาสะดวกมากค่ะ มีที่จอดรถอยู่บริเวณรอบๆพระธาตุเชิงชุมเลยนะคะ จอดได้ฟรีค่ะ ชมความงามบริเวณด้านหน้านะคะ
ธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนะคะ
ตอนกลางวันว่าสวยแล้วนะคะ ตอนกลางคืนเปิดไฟแล้วสวยมาก สวยจริงๆค่ะ คืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยค่ะ
เราจะปิด vlog ของเราด้วยพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืม
กดไลค์
กด
กดแชร์
แชร์
กด Subscribe
กด subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่องอะไรคะ
Sister Journey ค่ะ
Sister Journey นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บายบาย บ๊ายบายค่ะ บายค่ะ บาย
ค่ะ ไปค่ะ